3, 2, 1.
รายงานผลการปฏิบัติงานประจำไตรมาสที่ 1-2 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางสาวพานิชสร้างวัด ครูสกร รับผิดชอบพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ ภายใต้การบริหารงานของนางสาววิรชาอินสุข ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ ขอนำเสนองานด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ มีนักศึกษารับผิดชอบจำนวน 80 คน ระดับประถมจำนวน 1 คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 29 คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 50 คน ได้มีการวิเคราะห์ศักยภาพของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา โดยมีการวางแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ พร้อมแจ้งให้นักศึกษาทราบ มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคไม่น้อยกว่า80%มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติเอเน็ต พร้อมมีความช่วยเหลือผู้เรียนติดตามการเข้าเรียนของนักศึกษา ให้เข้าเรียนตามเวลาที่กำหนด และแบ่งเวลาในการทำงานและการเรียนได้ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ มีการรายงานประเมินคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษา ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 80 คน มีการตรวจกิจกรรมกพช ให้ความร่วมมือในกิจกรรมกับเครือข่าย เพื่อพัฒนาตนเองสังคมชุมชน และได้มีการร่วมกิจกรรมกับเครือข่าย เช่น กิจกรรมตรวจสารเสพติดกับนักศึกษา ร่วมกับเครือข่ายหน่วยที่ว่าการอำเภอเขาฉกรรจ์ กิจกรรมป้องกันอัคคีภัย กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สรุปยอดนักศึกษาที่จบหลักสูตร 4 ภาคเรียนย้อนหลังตั้งแต่ภาคเรียนที่ 1/66 ถึงภาคเรียนที่ 2/67 คิดเป็นร้อยละ 80 นักศึกษาที่ลงทะเบียนรายวิชาบังคับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และเข้าสอบทั้งหมด 59 คน คิดเป็นร้อยละ 73.75 นักศึกษาที่ลงทะเบียนในวิชาบังคับ มีนักศึกษาที่เข้าสอบวิชาบังคับได้เกรดเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป ทั้งหมด 57 คน คิดเป็นร้อยละ 71.25 ของจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีการจัดหลักสูตรอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจ 1. หลักสูตรการตกแต่งเคสโทรศัพท์เสริมดวง ณ หมู่ที่ 6 สรช.เทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ 2. หลักสูตรการทำน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่า ณ หมู่ที่ 5 บ้านเนินมาค่า 3. หลักสูตรการทำก๋วยเตี๋ยว ณ หมู่ที่ 11 บ้านลุมาค่า 4. หลักสูตรการทำผ้าคลุมเก้าอี้ ณ หมู่ที่ 4 บ้านตลาดเขาฉกรรจ์ 5. หลักสูตรการทำป้ายพาสวูด ณ หมู่ที่ 6 บ้านสันติสุข รวมทั้งหมด 51 คน การศึกษาพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้และความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ณ หมู่ที่ 9 บ้านหนองกระทุ่ม โครงการอบรมให้ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หมู่ที่ 11 บ้านนุมค่า การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้การแปรรูปไม้ไผ่จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ณ หมู่ที่ 2 บ้านนา การศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ สามารถลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม เพิ่มมูลค่า จำนวน 110 คน การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน โดยการจัดกิจกรรมแหล่งเรียนรู้การใช้แหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน บ้านเนินมะค่า แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล บ้านหนังสือหมู่ที่ 6 บ้านสันติสุข จำนวน 155 คน ซึ่งเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้ประชาชนได้สร้างวินัยในการอ่านมากยิ่งขึ้น ความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ให้ความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในการเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน สนับสนุนทรัพยากรและร่วมนิเทศติดตามผล ด้านการประชาสัมพันธ์ข้อมูลการเลือกตั้ง ณ บ้านพรสวรรค์ หมู่ที่ 8 ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว งานตามนโยบายเร่งด่วน ภารกิจที่ได้รับมอบหมายด้านการรับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2/2567 โครงการอบรมส่งเสริมคุณธรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการพัฒนาวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET โครงการแข่งขันกีฬาสกร.สระแก้วเกมประจำปี 2568 โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานจำนวน 10 โครงการที่เข้าร่วมกิจกรรม จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เป็นเจ้าหน้าที่ทะเบียน จัดทำเอกสารของการศึกษาขั้นพื้นฐาน การออกใบระเบียนแสดงผลการเรียนภาคเรียนที่ 2/2567 ทั้งการศึกษาขั้นพื้นฐานและที่ระดับการศึกษา อบรมรับความรู้ด้านเทคโนโลยีด้านการศึกษา เป็นคณะกรรมการตัดสินกระทงเพื่ออนุรักษ์ประเพณีของท้องถิ่น ร่วมกับหน่วยงานเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ วิทยากรอบรมครอบครัวให้มีความอบอุ่นเข้มแข็งประจำปี 2568 เสริมสร้างความรักความเข้าใจความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกในครอบครัว วิทยากรการทำข้าวเกรียบแฟนซี เป็นวิทยากรกระบวนการติวเข้มเติมเต็มความรู้ ประจำภาคเรียนที่ 2/2567 เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice พัฒนาการศึกษาก้าวหน้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านการศึกษา โดยมุ่งเน้นบูรณาการความร่วมมือเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ในด้านการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ได้รับโล่รางวัลเกียรติคุณรางวัลที่ 2 ระดับประเทศ ประเภทศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดีเด่น
ตามติดด้วยรางวัลที่ 2นะคะศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลเขาฉกรรจ์ได้พัฒนาตนเองทางด้านงานวิชาการ ส่งผลงานเข้าประเมินคัดเลือกสาขาภาคีเครือข่าย ประเภทหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐดีเด่น คือที่ว่าการอำเภอเขาฉกรรจ์จนได้รับรางวัลที่ 1 การปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับภาคตะวันออก ประจำปี 2567 สามารถเผยแพร่เป็นตัวอย่างที่ดีในการปฏิบัติงานต่อไปได้ ท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ